ปาเกียวเป็นหัวใจสำคัญของวงการมวยฟิลิปปินส์ โดยล่าสุดนั้นในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมากระแสความฮือฮาได้กลับมาอีกครั้งที่ไวท์การ์ดยิม ซึ่งหายไปนานหลายปี ยิมในฮอลลีวูดที่บริหารงานโดยเฟรดดี้โรสเทรนเนอร์ระดับ Hall of Fame ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของวงการมวยฟิลิปปินส์ การกลับมาขึ้นสังเวียนของทางแมนนี่ ปาเกียวในวัย 46 ปี หลังจากที่เขาเกษียณอายุไป 4 ปี ปาเกียวนำความเจริญรุ่งเรืองกลับมาสู่วงการมวยฟิลิปปินส์อย่างไม่เคยปรากฏมาก่อน และเป็นหนึ่งในนักมวยที่เป็นที่รักของผู้คนมากที่สุดในกีฬานี้มานานกว่าทศวรรษ การชกในวันเสาร์นี้ของเขากับทางมาริโอ บาริออสเจ้าของแชมป์ WBC ในรุ่นเวลเทอร์เวทซึ่งจะมีการถ่ายทอดสดทาง ppv.com และทาง Amazon Prime Video แบบจ่ายต่อครั้งในสหรัฐอเมริกา และจะมีการออกอากาศฟรีแบบล่าช้าเล็กน้อยทาง 2 ช่องทางในประเทศฟิลิปปินส์ ปาเกียวได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก จนส่งอิทธิพลต่อเพื่อนร่วมชาติ และสร้างโอกาสให้นักมวยฟิลิปปินส์และก็มักถูกมองด้วยความหวังที่จะค้นพบเพชรเม็ดงามในตมอีกครั้ง ซึ่งอาจรวมถึงปาเกียวคนต่อไปอีกด้วยสำหรับนักมวยฟิลิปปินส์2คนที่ปาเกียวส่งเสริมในการชกในรายการนี้ได้แก่มาร์ค มักเซโย อดีตแชมป์โลกในรุ่นเฟเธอร์เวทของ WBC และทางยูเมีย มาเซียสเจ้าของเหรียญทองแดงโอลิมปิกปี 2020 ก็จะลงแข่งขันในวันเสาร์นี้ ร่วมรายการปาเกียวและบาริออสสำหรับทางมาร์ค มักเซโยเขาได้กล่าวว่า ตอนนี้วงการมวยกลับมาที่ฟิลิปปินส์แล้วเพราะแมนนี่ ปาเกียวกำลังกลับมาชกอีกครั้ง มาร์คเซโยกล่าว ส่วนทางมาเซียได้กล่าวว่าคำแนะนำทั้งหมดของเขา ปาเกียวสอนผม ผมฝึกซ้อมกับเขาทุกครั้งที่ผมต่อย ผมรู้สึกถึงคำพูดของเขาทั้งหมด มาเซียสกล่าวถึงแมนนี่ ปาเกียว และยังมีนักมวยฟิลิปปินส์อีกหลายคนที่ได้รับการสนับสนุนจาก MP Promotion ของทางแมนนี่ ปาเกียว ก็ได้กลับคืนสู่ไวท์การ์ดอีกครั้ง รวมถึงเจอวินอันคาฮาร์อดีตแชมป์โลกในรุ่นจูเนียร์แบนตัมเวทของ IBF วินเซนต์ เอสโตลาบิโอ ผู้ท้าชิงในรุ่นแบนตัมเวทคานแจมเมดมาติน ผู้ท้าชิงในรุ่นจูเนียร์เฟเธอร์เวทและทางโจนาสสุลต่าน นักชกในรุ่นแบนตัมเวทนั่นเอง